โดยปกติพวกเรา ไม่เคยทวนกระแสมาตื่นรู้อยู่ภายในเลย ปกติพวกเราเกาะกระแสแห่งการปรุงแต่งออกไปภายนอกตลอดเรียกว่าส่งจิตออกนอก เป็นยังไงรู้ไหม ธรรมชาติหนึ่งซึ่งว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากเรียกว่าธาตุต้นกำเนิดหรือจิตหรือชีวิต ธรรมชาตินี้เป็นธาตุต้นกำเนิดที่เพียวมากมีมาก่อนทุกสรรพสิ่งเลยนะ เป็นอมตะธาตุ ธรรมชาตินี้เขาขาดองค์ปัญญา เขาได้สร้างอาการขึ้นมาซึ่งเป็นคุณลักษณะธรรมดาของเขา เหมือนดวงอาทิตย์ที่สร้างแสงสว่างความร้อนแผ่ออกจากตัวเขา เป็นคุณลักษณะของเขา จิตหรือธาตุชีวิตของพวกเราก็เป็นเช่นนั้น ธรรมชาตินี้เริ่มต้นจากการที่ยังไม่มีองค์ความรู้แห่งปัญญาคือยังไม่รู้จักตัวเอง เพราะเนื่องด้วยว่าเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์เขาไม่มีการปรุงแต่ง เขาจึงได้สร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมาเรียกว่าอาการรู้ อาการรู้เป็นอาการตั้งต้น ที่ทำหน้าที่เรียนรู้ เมื่อมีอะไรก็ตามมากระทบที่ผิวธาตุซึ่งอาการรู้ตัวนี้มันแปลสภาพเป็นผิวธาตุ เมื่อมีอะไรมากระทบปึ้งมันจะเกิดอาการ ซึ่งเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์เป็นความคิดนึกอารมณ์ เหมือนที่พวกเราพอได้รับการกระทบมันมีอารมณ์สุขมีอารมณ์ทุกข์นั่นแหละ เมื่อมันมีอาการกระทบปึ้งจะเกิดความคิดเกิดมโนภาพเกิดอารมณ์ทันทีขณะนั้น มีอาการรู้นี่แหละวิ่งไปเกาะอาการนั้นทันทีเลยเกาะอาการกระทบแล้วก็เกาะอาการคิดมโนภาพแล้วก็อารมณ์ทันทีขณะนั้น ขณะนี้นี่แหละเรียกว่าส่งจิตออกนอก ใน step แรกนะส่งจิตออกนอกแล้วนะ ทีนี้ เนื่องด้วยว่าอาการรู้นี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ในฐานแห่งจิตแห่งความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แห่งตัวเองแต่มันไปตั้งอยู่กับอาการกระเพื่อมแทน เมื่อไปตั้งอยู่กับอาการกระเพื่อมซึ่งเป็นเสียงเช่นพวกเราไหลไปกับความคิดจนเป็นโรคประสาทนั่นแหละ เราไหลไปกับมโนภาพที่นึกจนเป็นโรคประสาทนั่นแหละเราไหลไปกับอารมณ์สุขเราไหลจมไปกับอารมณ์ทุกข์นั่นแหละ นี่คือลักษณะแห่งอาการรู้ที่มันไปตั้งอยู่กับอาการปรุงจำไว้นะ นี่คือการส่งจิตออกนอก ชั้นแรกนะ ทีนี้ไม่พอแค่นี้มันส่งอาการรู้ไปรู้ข้างนอกต่อไปรู้รูปทั้งหลายไปรู้ร่างกายของเราของคนอื่น ไปรู้ต้นไม้ไปรู้ดินฟ้าอากาศไปรู้บ้านเมืองโลกจักรวาล มันส่งออกไปรู้ข้างนอกแล้วมันก็ คิดให้ค่ากับสิ่งต่างๆข้างนอกว่าอันนั้นคือต้นมะม่วงนะ ทั้งๆที่อาการรู้มันเป็นเพียงอาการที่รู้เฉยๆ แต่ความคิดจะให้ค่าทันทีว่านั่นเรียกว่าต้นมะม่วง เราก็เชื่อว่ามันเป็นต้นมะม่วงจริงๆทีนี้ ทั้งๆที่มันเป็นเพียงรูป ตรงนี้เข้าใจไหม นี่คือการส่งจิตออกนอกสเต็ปที่สอง พวกเราไหลไปกับรูปโดยมีนามนี่แหละไปให้ค่าตลอดเลย แล้วเราก็ไหลไป กับอารมณ์ด้วย เวลามันมีอารมณ์ทุกข์เราก็จมไปกับทุกข์ เวลามันมีอารมณ์สุขเราก็จมไปกับสุข อาการรู้ไปตั้งอยู่กับอารมณ์เมื่อไหร่มันจะเกิดการจมไปกับอาการเหล่านี้ นี่คือส่งจิตออกนอกทั้งสิ้นนะ โดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่า พวกเราคือจิตคือธาตุชีวิต แต่พวกเรากลับเชื่อว่าที่กำลังรู้อยู่นี้เรารู้ ที่กำลังคิดอยู่นี้เราคิด ที่กำลังมีอารมณ์อยู่นี้เรามีอารมณ์ โดยอาศัยเสียงนี้ปรุงแต่งทั้งหมดเลย แล้วก็ยึดว่านี่คือร่างกายเรานี่พ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องบ้านรถทรัพย์สมบัติ ประเทศชาติโลกจักรวาลของเราต่อ นี่คือลักษณะที่อาการรู้ไปรู้ข้างนอกแล้วก็ความคิดปรุงแต่งก็ให้ค่ารูปที่ได้รู้นั้นว่าเป็นอะไร อุปมาเหมือนเราเชื่อไอ้สองตัวเนี้ย เจ้าหน้าที่รู้กับเจ้าหน้าที่คิด มันก็คอยรายงานเราทุกอย่างเลยแล้วเราก็ไหลไปกับมันเชื่อเขาทุกอย่างเลย ไม่เคยทวนกลับมามารู้จักตัวเองเลย ทั้งหมดนี้มันคืออาการที่มันออกไปเรียนรู้ข้างนอก ใช่หรือไม่ใครฟังตรงนี้ไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจนะนี่คือธรรมดาของสัตว์โลกที่ยังหลงอยู่อวิชชายังมีอยู่นะ ทีนี้ การทวนกระแสคืออะไร คือการที่พวกเราตระหนักรู้ เรียกว่าสติปัฏฐาน ใครก็ตามที่เจริญสติปัฏฐานตื่นรู้อยู่ภายในเห็นอาการคิด เรียกว่าดูจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขณะที่ตื่นรู้อยู่ภายในเห็นความคิด ไอ้ตัวรู้ มันมาตั้งรู้อยู่ข้างในแทนทีเนี้ย มันตั้งรู้อยู่ข้างใน ในจิตเลยมันตั้งอยู่อาการในตรงกลางจิตเลยแล้วมันก็เห็นอาการที่กระเพื่อมอยู่ที่ผิวจิต เป็นอาการคิด เหมือนที่พระอาจารย์อ้าปากพูดอยู่นี้แล้วก็รู้อยู่ว่ากำลังพูดอยู่ภายในเนี่ย เหมือนที่พวกเราคิดอยู่ในใจแล้วมันพวกเราก็รู้ว่ามันมีเสียงที่พูดอยู่ในใจเช่น เราพูดในใจพุทโธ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  พวกเราสังเกตเห็นไหมมีเสียงพูดอยู่ในใจเรา อ่ะลองนับหนึ่งถึงสิบก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านึกในใจนะ เราจะเห็นเสียงที่มันพูดอยู่ในใจใครเห็นได้บ้าง ถ้ามีตัวเลขขึ้นด้วยใครเห็นได้บ้าง ถ้าเห็นได้นั่นแหละเรียกว่าตื่นรู้อยู่ภายใน ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง นะพอใครจับหลักตรงนี้ได้อ๋อนี่เหรอตื่นรู้อยู่ภายในเห็นไอ้เสียงที่มันนับอยู่นี้ นั่นแหละคือไอ้ตัวรู้มันกำลังตั้ง อาการรู้อยู่ในจิตอยู่กับความไม่ได้เป็นอะไรส่วนมีอาการรู้มามีอาการคิดนั้นที่พูดอยู่นั้นเป็นเพียงอาการกระเพื่อมที่ผิวจิต มันกำลังรู้อาการนั้นอยู่สองตัวนี้ มันไม่ใช่เรา มันเป็นธรรมชาติ ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง เมื่อพวกเราเห็นว่าที่แรกเห็นว่าไอ้รู้อยู่นี้มันกำลังรู้ความคิดใช่ไหมนี่คือลักษณะ เรียกว่า ดูจิตดูอาการปรุงแต่งนั่นเอง แต่เมื่อเห็นว่าที่คิดอยู่นี้มันคิดของมันเอง แล้วสังเกตไปเรื่อยเห็นให้ได้นะว่ามันคิดของมันเองมันพูดของมันเองนะ เห็นได้เมื่อไหร่น้ำตาไหลน้ำตาร่วง ดีมาก ทีนี้พวกเราสังเกตต่อ มันมีตัวรู้อยู่เนี่ยมันกำลังรู้อยู่เนี่ยใครกำลังรู้ เช่นตอนนี้พวกเรากำลังรู้ถึงเสียงพระอาจารย์สังเกตลงไปใครกำลังรู้นี่คือการทวนกระแสลึกเข้ามาอีก ไม่เห็นว่าที่รู้อยู่นี้มันก็ไม่ใช่เราแล้วทีนี้ นี่คือเห็นธรรมในธรรม เรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่ เป็นการปฏิบัติธรรมตัวสูงสุดในพระศาสนาและ การเจริญสติปัฏฐานนี้ เจริญได้ตลอดทุกขณะจิต คำว่าเจริญคือฟังเทปพระอาจารย์แล้วแค่สังเกตนี่แหละเรียกว่าเจริญ มันจะตื่นรู้อยู่ภายในได้ด้วยปัญญาจำไว้นะมันไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่มันจะเป็นไปโดยปัญญามันจะรู้ด้วยธรรมชาติของจิตเอง เรียกว่าธรรมชาติจะเห็นธรรมชาติภายในเอง นี่เรียกว่าทวนกระแสมาตื่นรู้อยู่ภายใน รู้ครั้งแรกคือเห็นความคิดก่อน แล้วก็รู้ไปเรื่อยจนเห็นว่าที่รู้อยู่นี้มันก็ไม่ใช่เรารู้ นี่คือลักษณะแห่งการทวนกระแสมารู้แจ้งว่า จะว่าไปแล้วอาการคิดอาการรู้เป็นแต่เพียงอาการที่พวยพุ่งออกมาจากธาตุต้นกำเนิด มันไม่ใช่เราแน่ๆเพราะมันพวยพุ่งออกมาตอนนี้แล้วมันก็สลายไปตอนนี้ แต่สิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่บริบูรณ์อยู่แน่ๆก็คือ ธาตุต้นกำเนิด เรานั่นแหละคือธาตุต้นกำเนิดนั้น และตรงนั้น ไม่มีภาษาพูด ไม่มีแม้กระทั่งเสียงมโนภาพอารมณ์อาการรู้ใดๆ ไม่มีแม้แต่อาการเคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี มันใสมันบริสุทธิ์อยู่ รอแค่การค้นพบ จงแจ้งต่อธรรมธาตุตนเถิด สาธุ